ผู้สูงอายุได้ทุกคน 1,000 บาท บัตรสวัสดิการ 700 ปรับเพิ่มเงินช่วยเหลือสมควรหรือไม่ ฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 31 มกราคม 2567 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลวันนี้นะคะอัปเดตข่าวสารกันที่เบี้ยผู้สูงอายุจาก 600 ถึง 1,000 บาทเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้าและก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจาก 300 บาทเป็น 700 บาทในส่วนของรายละเอียดมีการขอปรับเพิ่มเงินช่วยเหลือให้กับ2กลุ่มนี้สมควรหรือไม่อย่างไรรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ
แต่อีกหลายๆเรื่องนะครับที่รัฐบาลชุดนี้ยังไม่ได้ทำแล้วผมอยาก เห็น อยากให้มันเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบาย นั่นคือเรื่อง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ วันนี้นะครับท่านประธานสภาที่เคารพ ข้าวของแพงขึ้น นะครับค่าครองชีพสูงขึ้น คณะรัฐบาลชุดนี้ได้เพิ่มทั้งเงินเดือน ค่าแรง รวมทั้งราคาสินค้าทุกอย่างมีราคาขึ้นตามเป็นเงาตามตัว แต่ว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยังเท่าเดิมอยู่ครับท่านประธาน600 700 800แล้วก็ 1,000 บาทถ้าอายุ90 ปีขึ้นไป นะครับ มัน ไม่สามารถทำอะไรได้เท่าไหร่เลยครับท่านประธานครับอย่างที่ผมเคยเสนอไปว่าขอสักเดือนละ 1,000 บาท ให้กับทุกช่วงอายุ ไม่จำเป็นต้องแบ่งแยก60 70 80 90นะครับให้ท่านคนละ 1,000 บาท นะครับวันหนึ่งประมาณ30กว่าบาทที่เป็นค่าใช้จ่ายต่อวันถ้า 1,000 บาท ถ้า600 บาทนี่ วันละ20 บาทครับท่าน วันละ20 บาทเป็นค่าใช้จ่ายผู้สูงอายุ นะครับถ้ายังไงฝาก เรียนท่านประธานสภาถึงคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับเรื่องนี้ผมอยากให้มันเกิดในยุคนี้ อีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานสภาที่เคารพ บัตรประชารัฐก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่ทางพรรคพลังประชารัฐ นะครับได้ ขอไว้แล้วก็ผมก็เคยพูดไว้วันนี้ครับบัตรประชารัฐก็ยังเท่าเดิม300 บาท ผมเคยขอท่านไว้ว่าขอให้เป็น700 บาทได้ไหม นะครับ300 บาทเนี่ยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยใช้ได้ไม่กี่บาทวันนี้ข้าวของก็แพงน้ำมันพืชนี่ราคาขึ้นไปขวดหนึ่ง20 บาทแล้วนะครับ ราคาหมูเนื้อแดงนี่ขึ้นไปหลายบาทแล้วครับ แต่บัตรประชารัฐของพี่น้องก็ยังเท่าเดิมอยู่ นะครับ จะขอความกรุณานะครับท่านนายกรัฐมนตรีกราบเลยครับ อยากให้เพิ่มบัตรประชารัฐเป็น700 บาท นะครับ อยากให้เพิ่มจริงๆครับเพราะว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนจริงๆนะครับ ผมชื่นชอบในเล่มงบประมาณเล่มนี้นะครับแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นก็อยากจะให้มันเกิดนะครับต้องกราบขอท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานสภาไป อีกเรื่องครับท่านประธานครับวันนี้ โรงเรียน บ้านผมถูกน้ำท่วมหลายครั้งแล้ว ได้ทำหนังสือขอ ทางกระทรวงศึกษาธิการมาเมื่อปีพ.ศ. 2565 แล้วก็ท่วมทุกปีตั้งแต่นั้นผ่านเกณฑ์ทุกอย่าง แต่วันนี้ได้ทราบว่า ไม่มีในเล่มงบประมาณ ครุภัณฑ์ อาคารเรียนโต๊ะเก้าอี้เสียหายทั้งหมด นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่วันนี้นะครับทาง นายกรัฐมนตรีได้บอกว่าจะสร้างความเสมอภาคทางสังคม สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา สร้างความเสมอภาคทุกส่วน ในประเทศไทย วันนี้อยากฝากท่านประธานสภานะครับไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่ ดูแลเรื่องนี้ครับ โปรดเถอะครับ วันนี้ นักเรียน เดือดร้อนนะวันนี้ นะครับอยากจะฝากท่าน แต่ผมก็ เห็นด้วยนะครับ เห็นชอบกับ งบประมาณปี 67 ที่ทางรัฐบาลได้เสนอมาผมถือว่า วันนี้มีความตั้งใจ ตัวท่านนายกรัฐมนตรีท่านคณะรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยมีความตั้งใจในการทำหน้าที่อย่างดียิ่ง นะครับฉับเร็วแล้วก็รวดเร็วแก้ไขปัญหาทันท่วงที ทุกกระทรวงนะครับขออนุญาตชื่นชมวันนี้ในนามพรรคพลังประชารัฐนะครับต้องกราบขอบพระคุณ นะครับแล้วก็ผมคิดว่าท่านสมาชิก ของพรรคพลังประชารัฐทุกคนเนี่ยทุกท่านเนี่ยเห็นชอบกับ
เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการแถลงต่อรัฐสภาจากพรรคพลังประชารัฐนะคะ ซึ่งก็ขอเงินเพิ่มให้กับ2กลุ่มนะคะ ผู้สูงอายุและกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะ บางท่านก็อาจจะดูแถลงการนี้แล้วนะคะ บางท่านยังไม่ได้ดูก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ว่าสมควรหรือไม่สำหรับการเพิ่มเงินให้กับ2กลุ่มนี้ และเห็นด้วยหรือไม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าในการเพิ่มเงินให้กับกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้า หรืออาจจะเป็น 3,000 บาทถ้วนหน้าตามที่มีนโยบายก่อนหน้านี้จากทางพรรคก้าวไกลนะคะทางรัฐบาลจะสานต่อได้หรือไม่อย่างไรก็รอติดตามมีหลายฝ่ายสนับสนุนให้เพิ่มเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุทุกท่านนะคะรวมไปถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะก็สอบถามกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเงินหรือมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนโครงการนี้จะยุบลงในปี 2567 หรือไม่อย่างไรก็ต้องรอติดตามวันนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปกันไว้ด้วยนะคะทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มในทุกๆวันนะคะใครมีคำถามอยากสอบถามเรื่องอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
และแน่นอน